มันดูอะไรวะนั่นน่ะไอ้หัวอเมริกาอีกตัวเหรอ คอยทำร้ายเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่ไอ้พวกตัวไคจูหน้าส้นตีนมึงใช่ไหมไอ้กอริลลาทั่วไป เอาละบาโกะพร้อมไหมกูพร้อมมานานแล้วนะเว้ย มึงบอกดิไอ้ควายเข้ามา ว้ายไอ้โง่มันไม่ฉลาดเหมือนไอ้ไคจูตัวอื่นเว้ยโอ้ยจะไปชน เอาหลังมึงหักมานี่เย้ เย้เอาไปเลยในตูดไปเลยเอาหลังมึงออกจากตูดมึงเฮ้ยหลังกู มึงตายเอ้ยมึงตายเฮ้ยเอฉันนะเว้ยไคจูมึงไปนู่น โอ้ยมึงพากูไปเป็นขนมล่าคาตูเลยนะมึงเนี่ยโอ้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 ย ไอ้วีกอริลลาลาสตีนยิงกูตายได้ โอ้ยแม่งด่ากูก็แรงเลยแต่มันโง่ไปหน่อยนิดนึงอ่ะ ใครด่ากูโง่กูขอให้คนที่อยู่ข้างมึงตายใครด่า กู อูกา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 มันจะอูกาอูกาของพ่อมึงดิ มึงยังจะด่ากูอีกเหรอโอ้ยมึงมาอูกาอูกาเฮ้ยมึงอูกาอูกาดิ กูมาแล้วไอ้สัตว์ประหลาดอูกาอูกากูไม่ได้ชื่ออูกาอูกาอะไรก็ช่างกูเลยเรื่องมึงมึงตายไอ้อูกา โอ้ยหัวกู พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนยังไงว่าไม่เคยหาไม่เคยคนตก
ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยปล่อยกู
ร้อนมึงโอ้ยหัวกูมันจะคิดเฮ้ยไอ้หุ่นยนต์ที่สมัยโอ้ยหัวใจ
เอาเรื่องไปไหน
มึงก็หุ่นยนต์จีนกับหุ่นยนต์รัสเซียมึงตายได้แล้วไอ้ไคจูหน้าส้นตีน อะไรวะโอ้โอ้ฟันกู เจ็บด้วยไอ้เหี้ยหุ่นยนต์หน้าส้นตีนสมัยมึงไม่รู้เรื่องจริงๆไอ้โง่จริงๆโอ้ยเหี้ยเอวกู
วายมึงจะ มึง อย่าเอามาตีแม่งโอ้ยเหี้ย
โอ้
มึง
ยแม่งโดนผลักแล้วไอ้เหี้ย เอาตู้คอนเทนเนอร์ยัดปากหน้าตัวแม่งเลยเหี้ยนี่เฮ้ยไอ้มึงสมัย
มึงมา
มึงจะเอามึงของกูมึงฆ่าไอ้เหี้ยเอากูโอ้ยเหี้ยมึงมาตีกู
นี่ไงมึงโดนก่อนเลยมึงโดน
หัวกู ไอ้เต้
เจอบ้าน
พ่อมึงดีมึงเสมอโอ้ยแม่งต่อยกูเป็นขนมราคาถูกนะมึงเนี่ย กูไม่ไหวแล้วไอ้ควายโอ้ยเงียบปล่อยกู
เอามึงมานี่โอ้
กูไม่ปล่อยนะเว้ยกูจะตอกมึง โอ้โหมาโก้ โอ้ยเกิดแล้วก็ไอ้ฮูเก้ เฮียมันดันเรามาแล้วเฮียจริงเสมอ มึงจะเจอดิ ยิงปืนใส่ตัวมึงเลยโอ้ย
มึงตายแล้ว
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บอย่ายิงกูกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บโว้ยอย่ายิงกูโอ้ยไอ้เหี้ยมันบ้ามันตายแล้วโอ้ยตายแล้วไอ้บึ้มเจ็บเว้ยโอ้ยขากู ไอ้ลิงก็เล่นหน้าเผือกมึงอย่าได้ยาเลยควาย ตายยังวะเนี่ยมึงตายยังวะ แม่งกว่าจะตายสักทีนะมึงอะไอ้ลิงเสมอเนี่ยแม่งด่ากูอยู่ได้เป็นหุ่นเกย์กูไม่ได้หุ่นเกย์นะไอ้ควายเอ้ยสมน้ำหน้ามันไอ้เหี้ยนี่แม่งด่ากูอยู่ได้เดี๋ยวก่อนกูว่ามันไม่น่าใช่ละ เอ้ยมึงยังอยู่ไหม โอเคมึงยังรอดอยู่เราต้องยิงตูดมันให้ได้เอ้ยมึงยังรอดอยู่ใช่ไหม อ้าวมึงเจอนี่บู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  โอเคมันตายแล้วแหละ โอ้ยทีนี้ต้องไปช่วยไอ้จัดการเชี่ยนั่นดีกว่าไอ้ฮาคุจานั่นน่ะหรือฮาคุต้านั่นอะไรสักอย่างเนี่ยไปจัดการมันดีกว่า